เอาแล้วก็ต้องขอสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ Adiphat Channel ครับก็วันนี้ผมจะมาเล่น Friday Night Funkin' mod ของ KOU อัปเดตใหม่นะครับก็คืออัปเดต สามจุดศูนย์ ซึ่งมันก็จะมีสอง week เลยนะครับ ก็จะเพิ่ม week ที่ สอง เข้ามานี่จะเป็น week แรกที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว สาม เพลงหลัก Space Boy Cosmic และ KOU ของ KOU เดี่ยวๆ แต่อันนี้อัปเดตใหม่ก็คือว่าเขาเปลี่ยน Engine ครับ จาก Gate Engine กลายเป็น Side Engine ทำให้ไอ้บางเพลงอ่ะมันเล่นง่ายขึ้น ซึ่งผมจะมาเล่น week สองนะครับ ก็คือ week ไอ engine ใหม่เอง ก็คือ week ที่เนื้อเรื่องใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยถามว่าอ่านไหมน่าจะไม่อ่าน อ่า cutscene ครับผม Boyfriend and Girlfriend สวัสดีพวก อ่าสวัสดีทุกคนพวกนายกลับมาเนี่ย นี่มันเป็นเดือนเลยนะเนี่ยกว่าพวกนายจะมาเนี่ยปั๊บ อ๋อฉันกลับมาจากการสำรวจอวกาศแล้วแหละ แล้วก็น่าสนุกมากเลยนะปิ๊บ เอาละเราไปเลยกันเลยดีกว่า
Three, two, one, go!
มาครับเพลงแรก วิคิดถึงมากเลยนะ ไม่ได้เล่น KU นานมาก น้องยังน่ารักเหมือนเดิม จบแล้วเพลงแรก น้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิม แต่ว่ามี cutscene เพิ่มมาใหม่อะไรพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เพิ่มแล้วก็เปลี่ยน engine ไปเป็น Side Engine อ่าก็ถือว่าดีมากนะครับอ่าฉากต่อมา โอ้ใครมาเอ้ยตัวละครใหม่เหรอ เอ้า จับ KOU ทำไมวะ เอ้า น้องโดนจับ กระสกระสุนายมาทำจีซูนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เอาละนายถูกจับข้อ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 หาข้อหาการปล่อยข้อมูลออกไปนะนะ เธอถูกจับในการ ข้อหาทำให้ข้อมูลไหลรั่วออกไปสู่สาธารณชน ทั่วอวกาศนี้มันเก็บความลับอะไรพวกนี้เอาไว้นะพวกข้อมูลอะไรพวกเนี้ย จีซูเดี๋ยว ฉันจับเธอใส่กุญแจมือเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้พวกเขาก็เห็นเธอเรียบร้อยแล้วแหละ ที่จริงผมน่าจะรู้นะว่าไอจีโซเนี่ยมันน่าจะรู้นะว่าไอเคยูเป็นผู้ชาย น้องไม่ใช่ผู้หญิงนะ โน้ตรู้สึกว่าเร็วมากเลยนะ จบแล้วเพลงที่สองกับการที่ดวลแรปกับตัวละครตัวใหม่ของ เค ยู อ่ะเรามาดูขั้นที่สามก็เกิดอะไรขึ้นอู้ เค ยู พังกุญแจมือง่ายดายมาก ทำไมตอนจับทีแรกไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกอะ หรือว่าไอตัวนั้นมันคุมอยู่ จีซูฉันจะไม่ปล่อยให้เพื่อนแย่ๆเธอไม่ใช่ดิจีซูฉันจะไม่ปล่อยให้เธอทำร้ายเพื่อนของฉันหรอกนะ โอ้เธอเคยมีเพื่อนด้วยเหรอ เค ยู เธอไม่มีเพื่อนนี่ เค ยู นั่นไม่จริงซะหน่อย ฉันคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันซะอีกนะ พวกนายนายไม่รู้สึกเหมือนฉันเหรอ ไม่ พวกเราไม่ควรจะรู้สึกอะไรทั้งนั้นเราเป็นหุ่นยนต์นะ จีซู อ๋อ
Two, one, go!
มันไม่ใช่ผู้มันมันไม่ใช่มนุษย์เหมือนกันนี่หว่าอ๋อ หุ่นศึกระหว่างหุ่นยนต์ เอ็ม วี เอ็ม Machine versus Machine นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้พูดคำว่า เอ็ม วี เอ็ม เนี่ยหลังจากที่เลิกเล่น ที เอฟ สอง ไป มีมีแจ็คโน้ตด้วยเหรอเนี่ย ฝั่งนู้นนี่แจ็คโน้ตเยอะเหลือเกิน โอ้โอ้พลาดแล้ว พลาดไปแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูฉากน้องตายด้วยกัน ไอ้ เค ยู Game Over แต่ว่าเป็น อ่าท้ายคลิปแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ดูสงครามหุ่นยนต์ไปก่อน เอ็ม วี เอ็ม สงครามเครื่องจักรหุ่นยนต์ ตัวหนึ่งที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยกับอีกตัวหนึ่งที่มีความรู้สึก โอ้ยน้องน้องกรีดร้องว่ะ โอ้โอ้โอ้พลาดรัวเลยจังหวะนี้ สี่ตัวแล้ว ล่อไปสี่ตัวแล้วเนี่ย อือฮึจบเพลงสามฮะ เอาละ เอาละ ตอนนี้เธอไปได้แล้ว เค ยู จีซู เอ๊ะก็ตาม เค ยู เธอต้องรักษาข้อมูลเอาไว้ให้ให้ได้นะในอนาคตเนี่ย แน่นอนฉันสัญญาเลย ถ้าเธอคิดว่าถ้าเธอรู้สึกถึงความ friendship อะไรขนาดนั้นก็เออชิยอมเป็นเพื่อนด้วยก็ได้แล้วกัน ซีนที่ สี่ อ่าจับมือกัน เออก็อืมก็เป็นเพื่อนกันได้ดีหว่า แหมมาทำเป็นซึนเดเระเราอ่ะ ตัวใหม่นี่ ดื้อนะทำซึนเดเระ มาผมจะพาไปดูฉากตายของน้อง เค ยู กันครับ หลังจากที่เราสงสัยมานานแล้วว่า ฉากตายของน้อง เค ยู เนี่ยเป็นยังไง เพราะเราไม่เคยมีโอกาสได้เล่นน้องเลย ก่อนที่จะเป็นอัปเดตนะ อันนี้ก็จะเป็นฉากตุยของน้องนะ อุ้ยยังไงยังไม่ตายเหรอ อันนี้ก็จะเป็นฉากตุยของ เค โอ ยู นะครับ เราก็จะสามารถสังเกตได้เลยว่า โครงด้านในของน้องเนี่ย ตัวกระดูกเนี่ย อ่าเขาเรียกไง มันน่าจะเป็น endoskeleton เหมือนพวก animatronic อะไรพวกนี้นะครับผม ก็เหมือนพวกหุ่นยนต์ใน Final Fantasy พวกนี้ที่โครงด้านใน มันจะมีโครงด้านในเป็นโครงเหล็กนะครับ ก็เราลองกด Enter ดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อ่า กด Enter ก็หน้าจอก็จะค่อยจางๆไปกลับไปอีกรอบ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ mod เค โอ ยู นะครับ ที่เป็นอัปเดตใหม่ ซึ่งการที่เราหยุดกลางเพลงเนี่ย เราสามารถใช้บอทเล่นแทนได้นะถ้าเราขี้เกียจแล้วเรารู้สึกว่าเราเล่นไปสักพักนึงแล้วเราคิดว่าเอ้ยขี้เกียจเล่นเองแล้วปล่อยบอทเล่นก็ได้อ่ะมันจะเป็นการตีสกอร์ให้เราด้วยนะครับ ก็ ทำได้เหมือนกับตอนที่ว่าเราไอไปทำในมิกกี้เมาส์เหมือนกัน ก็ไปเจอคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนกับ เค ยู นะครับผมสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย